ไหวไหมพี่
สวัสดีครับ ผมบรู๊ค ดนุพรนะครับ เห็นวิวข้างหลังแบบนี้ ผมแต่งตัวแบบนี้ไม่ต้องเดาเลยครับ ว่าวันนี้ผมจะพามาทำอะไรครับ อ้าว <laughs> มุมแบบนี้คือมุมแบบไหนครับ
ก็แบบมุมแบบผู้ชาย extreme อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โดยปกติเนี่ยผมเล่นกีฬาเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟนะครับเข้ายิมบ้างฟิตเนสบ้างนะครับเนี่ยกีฬาในฝันตอนเด็กๆแล้วเล่นมาบ่อยมากคือเจ็ตสกีครับ แน่นอนครับ ไปซิ่งกันเลยครับ ตามมาเลยครับ
ไหวไหมพี่ เป็นไงคะพี่เมื่อกี้มันไหมคะ
มันมากครับสนุกมากครับ ก็เล่นเป็นประจำครับเล่นเป็นประจำว่างก็จะมาออกกำลังกายครับ จริงๆก็ต้องออกกำลังกายครับ แล้วก็ตัวช่วยสักครู่ที่เห็นตะกี้นะครับนั่นคือโซจัง น้ำมันสนเข็มแดงที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็วิตามินที่จำเป็นต่อเลือด เราทานเข้าไปนะครับทำให้เลือดสะอาด แล้วก็ลดไขมันในเส้นเลือดด้วยครับ ถ้าเราใช้ร่างกายหนักครับ ต้องดูแลสุขภาพไม่ใช่เพียงภายนอกเท่านั้นนะครับ ภายในด้วยครับ อยากฝากให้ทุกคนนะครับ ดูแลร่างกายให้แข็งแรง ให้พร้อมสำหรับการทำงานและกิจกรรมหนักๆในแต่ละวัน แค่นี้แหละครับ ผมขอตัวไปเล่นต่อนะครับ
ยังไหวใช่ไหมคะพี่
สบายครับ
โอเค